ถึงที่พักแล้วค่ะ มาถึงมืด เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะถ่ายให้ใหม่นะคะทริปสาวโสดค่ะกับสาวโสดนะคะ หน้ามืดค่ะ
หน้ามืดตามัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวหน้าหนาวเราจะบุกมาใหม่นะคะ มาเป็นรถบัสเลย
สองสายค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นการสาธิตการเก็บมุ้ง <laughs> เกิดมาในชีวิตก็เพิ่งมีครั้งนี้แหละค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะเนี่ย
เพราะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมุ้งลวดเก็บไม่ไหวค่ะ
ค่ะ เป็นมุ้งรูปกระต่าย กระต่ายแสนซนเหมาะกับคนนอนเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ย ดึงแล้วดึงอีกดูสิคะเนี่ย
พยายามอยู่ค่ะ
นี่ เรามานอนมุ้งกระต่ายในบรรยากาศแบบนี้กัน เห็นไหมคะเนี่ย ดูบรรยากาศแล้วดูคนแกะมุ้งสิคะไม่ใช่ นี่ หลับสบายนะคะ ป่าเขาลำเนาไพร อุ๊ย อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ใบไอ้เนี่ย
แบตใครเต็มแล้วบ้างเลย
เส้นมะละกอเนี่ยมันต้องใหญ่ๆอย่างนี้นะ มันถึงจะอร่อย มันจะกรอบไง
ใช่ค่ะ
มันถ้ามันเล็กมันฝอยมันจะแบบมันนิ่มไปหมด
ส่วนใหญ่ก็จะแบบขูด พอขูดแล้วมัน
อ่ะ ชิม2 เม็ดเองนะ2 เม็ดเองนะ
อ่ะโอเคกินเลยค่ะ <laughs> อร่อยไหมคะ
ขอบคุณครับ
ส้มตำเด็ก
ขอบคุณครับ
อีก 500 เมตร เลี้ยวขว
เลี้ยวขวา หรอคะ ดูไม่มีอะไรเลยเนาะ
แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
แปลกนะ อันนี้ต้นลายต้นลาย
ส้มเสี้ยว ชงโค น้ำเคียงฟ้าจริงๆค่ะ นี่ เคียงฟ้าจริงๆ
เห็นหรือยังเนี่ย
ว้าย อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เห็นแล้ว โอ้โหเอาความลับมาเปิดเผยเนี่ย